monzyshop สอง ดอท คอม นะฮะวันนี้ผมจะมาติดตั้งนะฮะจับผิดนะฮะเผื่อมีคนเข้ามาในห้องผมนะฮะแล้วดูว่าเป็นไงฮะตัวนี้เป็นกล้อง P clock นะฮะตัวนี้นะฮะคมชัดสูงมากนะฮะแล้วก็มีแจ้งเตือน motion detect นะฮะถ้ามีจับการเคลื่อนไหวมันจะแจ้งมาที่มือถือผมแบบนี้เลยนะฮะเอาไว้จับผิดนะฮะเผื่อใครบ้านใครมีคนมาขโมยของในห้องอะไรเงี้ยฮะผมจะติดตั้งไว้แบบนี้นะฮะแล้วผมจะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะมีอินฟราเรดด้วยนะครับ ถ้าใครมาขโมยของผมว่าสามารถดูได้ว่าเขาเข้ามาทำในห้องผมนะฮะตรงนี้เลยเคยเพราะในตู้มันจะมีของมีค่าอยู่เดี๋ยวลองดูกันครับ มาดูนะฮะอันนี้ผมจะเช็คนะฮะว่ามีใครมาทำอะไรในห้องผมตอนที่ผมไม่อยู่ไหมฮะเป็นช่วงกลางวันนะฮะของวันที่สี่นะฮะวันที่สี่นะฮะเนี่ยเดือนวันที่สี่เดือนเก้านะฮะช่วงเที่ยงนะผมจะไม่อยู่นะฮะจนถึงเย็นเลยนะครับ ก็จะมีคนเข้ามานะฮะมีแจ้งเตือน motion เนี่ยฮะเราก็สามารถซูมดูได้เนี่ยนะมีรูปเลยเขาจะถ่ายรูปมานะฮะเราจะดูว่าเนี่ยฮะมีคนมาเข้ามาในห้องนะฮะแล้วก็สิบห้านะฮะก็มีเข้ามาอีกนะฮะแล้วก็ตอนเที่ยงนะฮะก็มีคนเข้ามานะฮะก็จะมีรูปนี้เลยเขาถ่ายรูปเป็น motion เก็บไว้ให้เรานะฮะซึ่งดีมากแล้วเราก็จะไปดูในไฟล์ย้อนหลังตรงนี้ได้นะฮะที่ใส่เมมไว้นะฮะเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือก with a day นะฮะเราก็สามารถค่อยดูไฟล์ย้อนหลังจากวิดีโอตรงนี้ได้นะครับ ต้องใส่ memory ไว้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ถือว่าดีมากนะใครสนใจนะฮะมีอินฟราเรดด้วยนะฮะนี่มีอินฟราเรดด้วย สนใจสามารถสั่งซื้อของแท้ได้ที่ Monzy Shop สอง ได้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ